โอ้ย
เชียร์เชียร์เชียร์โคตรสุดอ่ะพี่
พี่อ้ำสุดยอดเลยค่ะ
ครับ
พี่อ้ำวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
แม่
พี่อ้ำมาด้วยความงงมากเลยว่ามันมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วอ่ะ
อุ้ย
เป็นเพราะพี่อ้ำเลยไหม
จริงๆอ่ะไม่หนูขอพูดหน่อยนะคะว่า
ทุกคน กด หัวใจได้
มากอ่ะ
หนูจะแบบอธิบายแบบจริงๆจากใจไม่โกหกเลยว่าที่หนูพยายามแบบว่าทำให้มันเกิดปรากฏการณ์นี้คือหนูทำเพื่อพี่อ้ำคนเดียวเลย
โอ้โห
โอ้โห
แม่ล่ะแม่นะเจนนี่เป็นคนจริงใจค่ะแม่เชื่อหนู
ใช่คือหนูคิดมาแล้วตั้งแต่แรกว่าถ้าเราทำแบบนี้แบบนี้แล้วเราก็สักพักเราก็ดึงดึงดึงนู่นนี่นั่นสักพักพี่อ้ำก็ต้องมาแล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นค่ะหลังจากนี้ทุกแบรนด์ cancel ได้หมดเลยนะคะหนูโอเคแล้ว
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
พี่อ้ำข้างหลังจะ60 ล้านแล้วค่ะ
จะ60 ล้านแล้วนะคะ
ว้า ว
ไม่
ยังไม่ทันขายอะไรเลยค่ะ
แป๊บนึงคะ ตอนนี้ตะกร้ามีอันไหนดึงเข้าไปได้เลยค่ะ
ตอนนี้มีตะกร้าอะไรเหลือบ้างคะ
มีอะไรขายบ้าง
ดึงเข้าไปเลยค่ะ
อ๋อหนูมีไตปลาอยู่ค่ะ
มีอันไหนดึงได้เลย
ไฟปลาขายได้ไหมคะ
ไม่ขาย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 ปกติพี่อ้ำขายอะไรบ้างคะ
นี่เหรอคะก็พูดไม่ได้นะคะพูดไม่ได้
อุ้ย อย่าทำเสียงแบบนั้นสิ
เอาตาย
ล้อเล่นล้อเล่นพี่ขายอะไรบ้าง
ยังมีตลาด
ไม่มีค่ะมีตลาดค่ะมีตลาด
ขายตลาดไหมคะพี่
ขายตลาดไหมคะ
ขายตลาดไหม
ซื้อต่อไหมคะ
ซื้อครับซื้อ
อุ้ย900,000 คนดูค่ะทุกคน
เย้
อุ้ย สุดยอดเลยค่ะพี่อ้ำ
อีกแสนนึงเหรอคะถึง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะฝากกดหัวใจรัวๆให้พี่อ้ำด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่อ้ำด้วยค่ะ
ค่ะเอาอะไรดีอ่ะ
นะคะ
พี่สายมีอะไรมาขายหมดแล้ว
วันนี้น้องเจนนี่คือแบบว่า
แม่ มีอะไรเอามาขายให้หมดแม่เอามาเร็ว
ไม่มีเลยอะ
ขนมาทางพี่โลกเร็ว
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
มีอะไรอีกไหมแม่ หมาบางแก้วค่ะเดี๋ยวบูมกับแม่ทรายจะเอาหมาบางแก้วมาขายค่ะอยู่บ้านเดียวกันค่ะ
พี่ คือ ตอนนี้เรา
บูมกับแม่ทรายอยู่ที่กระ
ทุกสถิติ5 นาที
ทำไม
35 ล้าน
สาม
เท่าไหร่คะที่ทำมา
มากสุดพี่หนุ่มกรรชัย10 นาที20 ล้านอ๋อพี่กระแตเมื่อวาน10 นาที30 ล้านค่ะ
ว้าย
10 ล้าน
เราเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้เรา5 นาที 35 ล้าน
5 นาที 35 ล้านค่ะ
ของจะมีขายไหมคะ
พี่อ้ำ อยากแสดงแบบนั้นออกมาไม่ใช่ว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่อ้ำมาทุกวันนี้
เจอหน้าบ้านนะ
เหลือได้แชมพูไหมพี่พีท
ไม่ตอนนี้เหลืออะไรบ้างจ๊ะ
อ่ะได้
ได้แชมพูใช่ไหม
ทุกคนจ๋าตอนนี้เหลือไดชมพูนะคะตัวนี้นะจ๊ะบูมบอกเลยว่าบูมรีวิวจริงแม่บูมใช้จริง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะ
นะคะบูมใช้ ทุกวันนะเนี้ย
ตั้งแต่ยังไม่มีการส่งมาให้รีวิว
ยังไม่มีการส่งมาให้รีวิวแม่จ๋าหนูขอโทษนะแม่นะ
แก้มแดงพี่พีทแก้มแดง
แม่มันจะโดนหัวหน้าแม่ไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่
ไม่โดนนะแม่นะเดี๋ยวขออีกนะ
ยังไม่เคยโดนเหมือนกันแก้มแดงเหมือนกัน
โดนกูสิ
หัวเหรอ
ได้ชมพูครับแม่จ๋า
พี่อ้ำฉีดที่ตลาดไปแล้วค่ะ
อุ้ย
แม่โดนหัวลูกเหรอ
จับผมมาหรือเปล่า
สาวผมมาแล้ว โอ้ย universe ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใครที่ผมมัน บอกก่อนว่าใครที่ผมมันแล้วก็สระผมบ่อยแบบสระผมบ่อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะตัวนี้อยากจะให้ลองใช้อุ้ย
ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะครับแม่อ่ะ
โอ้หอมอ่ะ
หมดยังคะหมดยังหรือว่าน่าจะหมดแล้วนะ
หมดบริษัทยังคะ
หมดยังครับ
บริษัทมีอะไรอีกคะ
หมดยังจ้า
เราครบเวลาของเรายังคะหมดยังคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ค่ะปกติไม่เคยจับเวลาเลยค่ะแบบขายได้ทั้งวันเลย
เราพี่นอนตรงนี้แล้วขายเลยได้ไหมคะพี่นอน
อ๋อไปเอาหมอนมาสิบูม
เอาเลย หมอนหมอนหมอน
นอนผ้าห่มมานอนขายเลยนะ
<laughs> รอเลยนะคะ
มีอะไรเหลือบ้างคะ
ค่ะ
ตอนนี้มันไม่มี
คือ
พี่พีทมีอะไรขายอีก
ตะกร้าเลยค่ะ
จ๋า
ไหมคลาสสิก
นี่ add อยู่ add อยู่ add อยู่
แอดอยู่
อันนี้หอม
คือมาดาม
เอาออกเซ็ต
ออนสองขวด
คือ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าพี่ทรายมาดามฟินนะคะ ซื้อมาหลายตัวนะคะ ทุกคนแต่ว่าตัวแรกก็หมดไปแล้วนะครับยังไม่ถึง
ใช่ค่ะ
5 นาทีเลยนะคะ ตัวแรกตอนนี้กำลัง add ตะกร้าใหม่ก็หยุดเวลาก่อนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นาฬิกาอ๋อหาย หนูเป็นคนจับเวลา
ขอบคุณมากนะ
นาฬิกาหายอ๋อฉันไม่เห็นเลย นะอ่ะเดี๋ยวรอ add ตะกร้าเพิ่มขึ้นแล้วก็
เอามาคุยอะไรกับพี่อ้ำ
60 ล้านแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอ100 ล้านได้ไหมแม่
60 ล้านนี่ยอดรวมเนาะ
ยอดรวมสิยอดรวม
ยอดรวม60
ใช่
ล้านแล้วค่ะ
ยอดรวม60 ล้าน
เอาเป็นว่าหลังจากนี้เราจะไม่อัปเดต ราคาของพี่อ้ำแล้วเดี๋ยวเรา add ทุกตะกร้าปุ๊บเราจะจับ5 นาทีสุดท้าย
เอาสิ
แล้วเราจะไม่บอกยอดแล้ว
แล้ว ไม่บอกแล้ว
เอามินิสามขวดเลย
เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะคะแม่
พี่พีทมีอะไรใส่มาให้หมดงั้นอะ
มาทั้งบริษัทนะคะพี่เพชรจ๋า
แต่คุณใจเขามาวุ่นแล้วทำบริษัทหมดหรือยังคะทำบริษัท
มีอะไรใส่มาให้หมดงั้นอะ
ต้องขายบริษัทเลยนะคะ
แป๊บนึงนะแอมมินิสาม
ไหนนะ
เอาตอนนี้ขอเอาเหลือสามตะกร้าแรกก่อนค่ะเอา
เผื่อพี่ตลาดอันนี้ ขาย
เออใช่ใช่ใช่แม่กินอาหาร
ทุกตะกร้าออกก่อนอันนี้หนึ่งสอง
ใช้ดีมากอันนี้กินอาหาร
เอา เอาออกหมดก่อนค่ะตอนนี้เอาออกหมดก่อน
พี่อั้มสวยมากเลยค่ะ
เอาออกหมด ทุกอย่างเลยค่ะ
เอาให้ถึงล้านคนเร็ว
ขอโทษนะคะมาจ้ะ
เอาออกหมดทุกอย่างเลยค่ะ
หมดเลยอ่ะ หมดเลยค่ะ
แต่ละกลิ่นเป็นยังไงบ้าง
แต่ละกลิ่นเป็นยังไง
ใช่
พี่สวย
ขอแค่เหลือแค่สามตะกร้า
แต่ละกลิ่นเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ละกลิ่นของพี่อ้ำอะค่ะเป็น
ของพี่อ้ำค่ะที่บอกว่า
ยังไงบ้างคะลักษณะกลิ่นเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้คือสีชมพูใช่ไหมคะเป็น
จ้า
ทุกอันเอาออกไปหมดเลยแล้วค่อยเดี๋ยวแอดเข้ามา
วิวส์อ้ำขอเรียกเป็นสีแล้วกันคนจะได้เข้าใจง่ายแล้วก็ซื้อง่ายนะคะชมพูก็จะเป็นกลิ่นเหมือนดอกไม้เหมือนที่อยู่ในสวนดอกไม้น่ารักน่ารักอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่ผู้ชายใช้ได้อันนี้ต้อง
จ้ะ จ้ะ
อ่ะเออเป็นสี
มาจ้ะ
ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้
อันนี้พี่หนุ่มกรรชัยชอบมากค่ะ
อืม
ส่วนสีแดงไปไหนแล้วของเราอะ
ไม่ตอนนี้กำลังเอาออกทุกอย่างอยู่แป๊บนึง
ก็มีสีทองอันนี้ค่ะ
อืม
สีทองนี่เวลาไปงาน
อ่ะตอนนี้ตอนนี้เหลืออันเดียวเอาอันที่เป็นฮอตอะ
จะโดดเด่นมาก
อันนี้ค่ะ
แล้วเอาอะไรเอาอะไร
ส่วนสีแดงนี่ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะแล้วก็ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดเลยนะ
อ่ะเอา dry shampoo ค่ะ dry shampoo หนึ่งขวด
คะ
นี่ ส่วนสีทองเมื่อกี้นะคะเป็น
จ้า
แชมพู
กลิ่นที่เอาไว้ออกงานนะคะที่พี่อ้ำ
โอเคแล้วเอาอะไรอีก
ว้าว
ถือเมื่อกี้ Be Love นะคะนี่นะคะอยู่หน้าตะกร้ากดได้เลยใครที่ออกงานประจำนะ
จ้า
มีแกมหนึ่งอัน
คะชอบแบบว่ามีความเป็นบอสมีความเป็นแบบ
ที่ส่งไปให้ในไลน์ค่ะ ที่ไม่อยู่ในนี้
มีลูกน้องเยอะบริวารเยอะนะคะอยากให้ตัวเองแบบเป็นผู้หญิงที่มั่นใจตัวเองนะคะกด
ส่งไปให้ในไลน์
จ้า
สีทองไปได้เลยคู่กับสีแดงนะคะปกติคู่นี้นะคะ
อ่า
อัน
คู่นี้นะคะ
นี้สามตะกร้าเนี่ย add เข้าไปก่อนเป็นอันนี้ด้วยค่ะ
1,490 นะคะวันนี้900กว่าบาทเอง 900ต้นๆนะคะแล้วของแถม3
โน
หมดแล้วคะ
ชิ้นนะคะกดตะกร้าได้เลยค่ะราคาพิเศษ
โอเคแล้วก็อีกอันหนึ่ง
เอากระดิ่งให้พี่อ้ำ
เลยวันนี้
อีกอันหนึ่ง
เอา
เอากระดิ่งให้พี่อ้ำ
เราแม่กดเลยแม่อยากกดตอนไหนก็ได้
ไม่เป็นไรจังหวะเสียไม่ว่ากดอะไร
แม่
นะคะ
ก็จังหวะเสียร้องเพลงก็ยัง
ลองดูครับแม่ลองดู
ทุกคนไดแชมพูนะคะวันนี้ราคา
เสียทุกอย่างเสียหมด
เป็นคนไม่มีจังหวะ
พิเศษปกติ259นะคะวันนี้ไดแชมพูเหลือแค่199 บาทนะคะ
โอ้
Add ทุกตะกร้าเสร็จแล้วค่อยบอกนะคะ
ใช่ค่ะกดได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหนูค่อยจับให้ตอน add หมด
ได้ค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ
ทั้งหมดเลยจ้ะ
ไม่รีบค่ะ
ขอแบบมาทั้งหมดบริษัทเลยแล้วจับเวลาอย่างนี้ดีกว่า
เอาเป็นว่า
อ่ะได้ค่ะ
ไม่ให้เวลา
ดีกว่า
add ได้สักประมาณเอาเราให้พี่เขา add ตะกร้าสัก30 นาทีแล้วกัน
โอเค
อ่ะ
มีอะไรอีก
มานี่ค่ะ
พาลูกมาด้วยเหรอคะพี่
ลูกของพี่ชาย
เอาลูกพี่ชาย
ใครบอกลูกพี่อ้ำเนาะเกือบเข้าไปจอมแก้มเลย
หอมได้นะคะ
ลูกพี่ชาย
หอมได้นะคะ
นี่นะคะ
นี่ทุกคนคู่นี้กดได้แล้วนะคะแกลม2ขวดอันนี้เป็นกลิ่นใหม่นะคะอันนี้กลิ่น We Love ค่ะนะคะราคาพิเศษเลยของแถมตามหน้าตะกร้าเลยตะกร้าของพี่อ้ำจะมีเฉพาะวันนี้เท่านั้นแค่วันนี้นะคะหลังจากนี้คือปิดตะกร้าแล้วนะคะทำมาพิเศษเพื่อน้องเจนนี่เลยนะคะ
ค่ะ
หมดบริษัท
กดตะกร้าได้เลยค่ะวันนี้หมดบริษัทแล้ว
ค่ะ
ใส่ของมาหมดบริษัท
ค่ะ หมดบริษัทแล้วค่ะนะคะ
จะ1 ล้านคนดูแล้วนะคะ
ทุกคนขอ1 ล้านคนดูด้วยให้ช่องน้องเจนนี่ได้ไหม
940,000คน
940,000 คนดูค่ะ
อีกนิดเดียวเองค่ะ
อีกนิดเดียว
นอกจากจะครองทีวีแล้วก็ตอนนี้ครองโซเชียลไปแล้ว
ค่ะ
น้องใช่ไหมคะ
พี่นั่นแหละ
ได้แชมพูหมดได้แชมพู
ได้แชมพูได้ไหมยังเหลืออีกใช่ไหม ได้แชมพูที่น้องบูมถือยัง
หมดค่ะ
หมดทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
หมดทุกอย่างแล้วค่ะ
ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยค่ะถ่ายเวลาค่ะขอภาพนิ่งหน่อยนะคะ
แม่จ๋ารบกวน
พี่ยิวมาค่ะ
พี่ยิวจ๋ามา
ขอพี่ยิว
ขออีกทีนะคะ
ขอพี่ยิวจ้า มาเรียมาเรียมาเรีย
ขอกล้องนี้นะคะ
ไม่กล้าเข้าใกล้พี่อ้ำเลยอะ
เนาะสวยเกิน
โอเคค่ะหนึ่งสอง
แป้งกับกันแดด แป้งกันแดด
โอเคค่ะ
เสียดายยูจินป่วยอะ
มีแล้วค่ะ
พี่อ้ำครับ ยังรับเล่นหนังอยู่ไหม
รับค่ะรับค่ะจ้างพี่เหรอคะ
ปีหน้าผมพี่
ค่าตัวเท่าไหร่ก็สู้ค่ะ
เออ
อ๋อเหรอโอเค ได้เดี๋ยวพี่เรียกเยอะๆน้องบอกสู้นะ
อ้าว ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
ติดตามพวกเราด้วยนะคะพี่ ถ้าพี่แบบว่ารับเล่นหนังของพวกเราหนูจะหาผู้กำกับกับคนเขียนบทที่ดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะน้องขายของให้พี่วันหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
ตอบสนองนี้ครับ
โอ๊ย
อ่ะโอเค
อ้าว
หนูให้ทั้งเดือนเลยค่ะ
เออ
ทั้งเดือนเลยพี่อ้ำ
ดิวค่ะพี่อ้ำดิวไหมคะดิ
ไม่แต่ว่า
โอ
วค่ะ
ต้องดิว
้
ดิวค่ะวัน
ค่ะจ่ายเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
ถ้า
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยปีหน้านะครับได้เห็น
พี่ชายคือ ถ้าพี่อ้ำไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อศักยภาพหนูไม่เป็นไรเพราะว่าหนูมีโครงเรื่องแต่ว่าหนูจะให้คนเขียนบทหรือว่าทีมถ่ายหรือว่าทุกอย่างคือเอาที่ดีที่สุดในประเทศไทยเพื่อพี่อ้ำ
อ่ะ ดิวค่ะ
มาดามฟินสปอนไหมคะ
สปอนค่ะ จับมือค่ะธุรกิจค่ะนะคะ แล้วก็เจนนี่เดี๋ยววันนี้พี่ไฟจะได้พรีเซนเตอร์น้ำหอมชายแล้วนะ
จริงไหม
ว้าว
น้ำหอมชายยังไม่มีพรีเซนเตอร์เล
มีตัวไหนที่ได้ถ่ายกับพี่อ้ำบ้างไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็
อ่ะเซตนี้เหรอจ๊ะ
ไปค่อยๆ
อ่ะ
70 ล้านด้านหลังค่ะ
70 ล้านค่ะ
เดี๋ยวแอดหมดทุกตะกร้าเราค่อยนับเวลานะ
เดี๋ยวแอดหมดทุกตะกร้าก่อนนะจ๊ะทุกคนตอนนี้
แล้วทำสถิตินะครับ70 ล้านเร็วที่สุดตั้งแต่เคยไลฟ์มาตอนนี้แค่ 1 ทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับเที่ยงคืนนี้คาดว่าเราจะปิดให้ได้100 ล้านภายในเที่ยงคืน
ใช่จ้ะ แต่นี่น่าจะ 2 ทุ่มอยู่เลยค่ะ
ถ้าพี่ชายมีน้ำหอมอีกอะ100 ล้านก็ถึงครับ
ใช่ค่ะมีไหมคะ
มันที่มีตอนนี้
พี่พีทมีไหมคะ
ที่คลังไม่มีอะไรแล้ว
อุ้ยฝนตกครับพี่
มีน้ำหอมไหมคะ
คือตอนนี้หลังกล้องคือแบบ <laughs> อย่างนี้แล้วอ่ะ
ไม่มีเลย
มีไหมจ๊ะ
ทำหนังตอบสนองนี้ครับอยากแบบว่า
หรือว่าพี่อ้ำมีอะไรขายไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เจอพี่อ้ำ
อ๋อมี
พี่อ้ำมี
พี่อ้ำแต่ว่า พี่อ้ำมีมา
แล้วของพี่ชายก่อนไหม
เอาเขาไม่ใช่
อันนี้ของเราหมดยังพี่พีท
เอาให้เราหมดบริษัทก่อน
เดี๋ยวรอน้ำหอมชายหนึ่งตะกร้าแล้วจับเวลา5 นาทีแล้วพี่อ้ำค่อยไปขายของพี่อ้ำอีกตัวหนึ่ง
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะได้
อุ้ย950,000
950,000 คนดูค่ะ
ขอ อีกนิดนึงได้ไหมคะ1 ล้านให้พี่อ้ำได้ไหมคะ
มาครับทุกคนมีอะไรมีโปรอะไรไหมครับพี่ชาย
ของเรามีอะไรไหมพี่นุ้ย
ขอมาเลยครับตอนนี้
ขอมาทั้งบริษัทเลยได้ไหมจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเราทำประวัติการกันแบบหมดทั้งบริษัทภายใน1 นาทีพอค่ะหนูจับ1 นาที
ตอนนี้ก็จะหมดบริษัทแล้ว
หมดแล้ว
ตอนนี้คนรอกด
รู้อย่างนี้นะคะ
คนพร้อมกดมากครับ
คะทำไมคะ
แต่วันนี้พี่อ้ำมีไฟเบอร์
รู้อย่างนี้ทำไมคะ
รู้อย่างนี้นะคะจะจ้างโรงงานผลิตเลยค่ะรอเลยอะ
มาด้วยค่ะ แต่วันนี้พี่อ้ำมีไฟเบอร์มาด้วยค่ะ
ใช่เสียดาย
ว้าว
จะได้ครับไฟเบอร์พี่อ้ำครับ
ไม่ได้มีแค่ว่าดูน้ำหอมนะคะมี
แหละพี่มาคนดูขนาดนี้
ทุกคน อันที่พี่อ้ำถืออยู่นะคะ
อ่าฮะ
สุดท้ายของมาดามฟินแล้วค่ะ
โอ้สุดท้าย
โอ
โอ้โห
้
นะคะ
ใครไม่ทันเมื่อกี้นะกดตรงนี้ ราคาเท่าไหร่ครับพี่ จังหวะนี้ 3,000 เขาก็ซื้อครับ
อ่ะโอเคค่ะ
เอา
พี่อ้ำรู้ไหมกว่าเราจะได้15 ล้านเพื่อให้พี่ชายไปดิวพี่มาพวกเราแบบทุ่มเทมาก
แล้วรู้ไหมว่าพี่ไม่รู้เรื่องแล้วพี่นอนหลับอยู่ พี่นอนกลางวันอยู่พี่ยังงงว่าอ้าวพี่ไปแล้วเหรออ้าวเหรอ
ครับ
ตัวที่พี่อ้ำถืออยู่นะคะ
ผมบอกเลยว่าพี่อ้ำสวยมากนะค่รับตัวจริงยิ่งสวยนะครับในกล้องว่าสวยแล้ว
ใช
สวยกว่าอีก
ตอนนี้ยอดหัวใจของเจนนี่คือ260 ล้าน
โอ้
บารมีพี่อ้ำ
อันนี้อ่ะอันนี้หนูพูดแบบหนูต้องคุย TikTok อันนี้ยอดคนดูสูงสุดในโลกหรือเปล่าคะ สูงที่สุดในโลกไหม
ในโลกเลยเหรอคะ
เดี๋ยวสิในไทยก็พอ
ในโลกตัวเองมันไม่มีหลักล้านทีนะ
จริงเหรอคะ โหดมาก
หรอ
ตอนนี้สูงสุดในโลก
ในโลกเลยเหรอ
ตอนนี้คือยอดคนดูช่อง TikTok นะคะสูงที่สุดในโลก
โอ้ my god
ในโลกค่ะ
โอ้ my god
ปรบมือค่ะ
ขอบคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณแม่นะคะขอบคุณมาดามฟินนะคะ
โคตรสุด เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เก่ง
อย่าปิดนะ
ผิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทัวร์ลงนะ
ฮะ
เปล่าเปล่าครับเลย
ขอไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่อ้ำบ้างนะคะ
ได้ค่ะ
แบบว่ามีงานมีงงอะไรค่ะขอ
กล้าพูดนะคะ พวกเราต้องมาที่นี่ค่ะ
อ๋อ ตกใจเมื่อกี้นึกว่ากล้าพูดแล้วก็แบบเออมึงเป็นใคร
อ๋อไม่ใช่บอกว่าพวกเราต้องมาที่นี่ค่ะกล้าพูดนะคะว่าขอเป็นส่วนหนึ่งเราต้องมา
หมดยังคะ
พี่พีอันนี้หมด
ขอเป็นส่วนหนึ่ง
ขนลุกมากครับทุกคนใช่
ยัง ราคาเท่าไหร่คะพี่พีท
บี เก็บมีมเล่นๆ 590 ทุกคนคะหนูขอเขาดาว1 ล้านคนดูได้ไหมคะตอนนี้ 990,000 คนดูค่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์
เย้
990,000 คนดู
ขอ1 ล้านได้ไหมคะ
ทันหรือไม่ชัดเลย
1 ล้านคนดู1 ล้านคนดู
เย้
พวกประวัติศาสตร์ เฮ้ยแต่รูปเยอะเหรอ ในรูปเลยเหรอ โอ้ my god
อ้าวโอ้ my god
เยอะสุดในโลกอ่ะ
เก่งมาก
อะไรเนี่ย
อุ้ยลงถึงจุดนี้แล้วนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราขายดีท็อกกันต่อค่ะ
เดี๋ยวมีดีท็อกนะคะเดี๋ยวมีดี
ไม่ เดี๋ยวเราขายไฟเบอร์กันต่อค่ะ
มินิคลาสสิกก่อนค่ะมินิคลาสสิกก่อนค่ะอันนี้แอนหมดหรือยังนะ
ค่ะอะไรคะ
แอดหมดหรือยัง
คะ
มินิคลาสสิกคือกล่องนี้
นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะมินิคลาสสิก
หยิบผิด พี่หน่อยของให้พร้อมหรือเปล่าเอาให้
แม่หน่อยขอหมดบริษัทนะแม่นะ
โอ้ขอบคุณที่สะสมดาว
โอ้ย1 ล้านคนดู
มา ครบบริษัทยังคะจะเขาดาวพร้อมกันค่ะหมดบริษัทยังแม่
สุดมากทุกคน
เดี๋ยวก่อน
หมดบริษัทยังคะ
สถิตินี้
ตอนนี้เขาเหงื่อตกแล้วเนี่ยค่ะ
เรามาพูดสถิติกันค่ะทุกคนตอนนี้คนดูของพวกเราทุบสถิติโลกนะคะ1 ล้านคนดูค่ะ
เย้
มากที่สุดในโลกเลยนะครับอันนี้ยืนยันจากทีม TikTok เลย
โอ้ พี่อ้ำพี่อ้ำ
โคตรสุดบารมีพี่แอม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
ว่า
เอาหมดบริษัทยังคะบุมจะได้จับเวลาค่ะ
มาดามฟินหมดแล้วค่ะ
มาดามฟินหมดบริษัทเรามานับเขาดาว5 นาทีสุดท้ายของมาดามฟิน หมดบริษัทย้ำคำว่าหมดบริษัทนะคะบูมขอจับเวลา5 นาทีสุดท้ายสำหรับการกดตะกร้าค่ะ เอาง่ายๆค่ะไม่ต้องรีวิวค่ะแค่แม่อ้ำยิ้มอย่างเดียวพอค่ะแม่ อ่ะ อ้าว
เฮ้ยอยากเป็นพี่อ้ำมา
โอ้77 ล้านบาทแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตะกร้าไหนเหลือใช้คำว่ากดเลยนะคะไม่ต้องรอนะคะเพราะว่าถ้าหมดแล้วคือหมดบริษัทจริงๆค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดขอบคุณทีมมาดามฟินมากครับ
สุดยอดนะคะขอบคุณทีมมาดามฟินมากๆเลยขอบคุณแม่ทรายค่ะ
คือต้องบอกว่ามาดามฟินอ่ะเขาทำการตลาดแล้วก็เป็นชื่อที่รู้จักกันมานานแล้วครับอย่างที่บอกว่าผมเกิดมาก็รู้จักแล้วนะครับมาดามฟินแล้ววันนี้ขอบคุณ ครับขอบคุณมากที่มาจัดโปรพิเศษให้ในไลฟ์เราครับ
แล้ว คือ ครอบครัวพวกเราไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายยูจินจาย่าหรือว่ายูเจนนะคะ
เดี๋ยว ออยมองอยู่
พูดเลยว่าพวกเราแบบต้มกินทุกวันเลยนะคะ
ตัวครับ มาถึง
อะไรคะ
ไข่ต้ม
ตอนนี้ไปที่78ล้านแล้วนะคะ
อุ้ยไม่ใช่แค่1 ล้านนะครับตอนนี้1,100,000คนดูครับ
1,100,000คนดูค่ะ
มาสร้างสถิติขึ้นไปเรื่อยๆครับทุกคน
โอ้ยตายแล้ว
ไม่รู้เมื่อไหร่จะล้มได้ 1,100,000คนดูอ่ะ
5 นาทีนี้เรามาดูว่ามาดามฟินจะปิดยอดของพี่อ้ำแบรนด์แรกวันนี้ได้กี่ล้านนะคะ
80 ล้านถึงไหมครับมีของถึงไหมครับตอนนี้
พี่พีทมีของขายปะเนี่ย
ไม่มีครับ
พี่อ้ำคะโรงงานอ่ะเขาสามารถผลิตสินค้าให้พี่อ้ำภายใน
วันเดียวได้ไหมคะ
1 เดือนเองเพราะฉะนั้นพี่อ้ำจอง
แป้งกับกันแดด
ทำสินค้าตัวเองมาขายกับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแป้งกับกันแดด
ไปเลย
วันปิดหมดเลย
ทุกคนตอนนี้เหลือแป้งกันแดดนะคะกดได้แค่นี้จริงๆค่ะหมดแล้วทุกอย่างเกลี้ยง
หมดแล้วค่ะเหลือ
นะคะแป้งกับกันแดดบูเนี่ยไม่หมด
อันไหนแม่แล้วกันแดดอยู่ไหนแม่
บล็อกสีเขียว
บล็อกสีเขียว
อันนี้ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ยังมีครับ
อันนี้ยัง
หมดแล้ว
ผมบอกแล้ว
บล็อกม่วงละ
ซื้อมากตอนนี้นะ
อันนี้หมดยังคะอันนี้หมดยัง
เหลือแป้งกับกันแดด
แป้งอันนี้เหรอจ๊ะ
เจ้าแม่โซเอาของเมืองไทยนะครับตอนนี้
ไม่โซเอาจะ
เจ้าแม่โซเอา
แป้งหมดทุกอย่าง
คนเหลือแป้งกันแดดนะคะ กดได้นะคะ แป้งกันแดดยังกดได้ค่ะ
ทุกคนจ๋าอีก2 นาที 40 วินาทีจ้า ทุกคนตะกร้าตอนนี้เหลืออะไรบอกเลยนะคะว่ามาดามฟินไม่เคยจัดโปรโมชั่นนี้กดไปก่อนแล้วค่อยไปศึกษาวิธีการใช้เอาค่ะ กดไปก่อนนะกดไปก่อน
ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทรายกับมาดามฟินแล้วก็พี่อ้ำนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบยังค่ะขอบคุณก่อนตื่นเต้นไง เดี๋ยวช่วยพี่อ้ำขายไฟเบอร์ต่อค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ทราย ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากชอบมาก
พี่เอ ยอดเลยพี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเร็วไม่ไหวเร็ว
ไม่ไหวเร็ว
เมื่อวานอ่ะเราซื้อ ambulance ไป2 คันวันนี้ขอซื้อ ambulance เพิ่มอีก3 คันนะคะ ขอบคุณบารมีพี่อ้ำที่ทำให้ซื้อ ambulance ช่วยเหลือคนอีก3 คันตอนนี้เรารวมเป็น5 คัน
เดี๋ยวพี่สายช่วยคันหนึ่ง
ว้าว
ด้วยกันค่ะร่วมบุญกัน
ขอบคุณครับสาธุครับพี่
สาธุค่ะสาธุค่ะ
เกิดมาชาติหน้าจะได้เจอกันอีก
สาธุ
หรือว่าเราจะซื้ออะไรให้คนดูซื้อบ้าน100 ล้านอะไรเงี้ย โอ้ย
ซื้อให้พี่สายก่อนบ้าน100 ล้าน
อุ้ยจะ80 ล้านแล้วครับตอนนี้
80 ล้านค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไฟเบอร์ขึ้นตัว100 ล้านแน่นอน เตรียมของแล้ว พี่เอนะ
ตอนนี้กี่นาทีแล้วคะ
มายงชิดมีไหมครับพี่มายงชิด
ตอนนี้อีก1 นาที
1 นาทีสุดท้ายนะคะของ
10 วิค่ะอีก1 นาทีสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
กดไปก่อนค่ะเชื่อบูมนะคะกดไปก่อนค่ะ
ไปก่อนนะคะ
คุ้มค่ะคุ้มแน่นอนแล้วก็วิธีการใช้ค่อยไปหาวิธีการใช้เอาทีหลังนะคะกดไปก่อนค่ะ
ขอบคุณมาดามฟินมากวันนี้ให้เราได้มาเจอกันนะครับพี่ขอบมากเลย
ดีใจที่ได้เจอนะคะ
แล้วก็ได้สร้างบริษัทนะครับ
ใช่
ตอนนี้
และเขาดาว1นาทีสุด40 วิสุดท้ายกับมาดามฟินครับ โอ้ my god
รีบกดนะครับยังมีตะกร้าไหนนะครับใครอยาก support นะครับพวกเรานะครับจิ้มตะกร้าตอนนี้นะครับยังมีตะกร้าไหนเหลืออยู่ลองเลือกดูนะครับชอบตัวไหนก็ จิ้มตะกร้านั้นนะผมบอกเลยว่าน้ำหอมมาดามฟินหอมทุกขวดหอมทุกหยดนะครับ
ค่ะ
ขายดีมากๆครับพี่ขายไปกี่ล้าน
โอ้
โหแบบ
12 ปี
ยาวนานมากๆใช่ครับ12 ปีครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จริงครับคือการที่ว่าสินค้าที่จะขึ้นแล้วขายได้ขนาดนี้นะครับมันรวมไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่แบบว่าเพราะว่าไลน์นี้หรือว่าอะไรนะมันต้องแบบการทำการตลาดของแบรนด์นะครับแบรนด์ตัวเองที่รู้จักแล้วก็ราคาที่คุ้มให้ลูกค้าพอใจที่จะซื้อด้วยครับ
หนึ่งเอาหมดเวลาค่ะ
งั้น เดี๋ยวเรามาคิดไปพร้อมกันเลยนะคะ
เรามาคิดไปพร้อมกัน
อ๋อค่ะ
คิดค่าเสียหาย
ของพี่การอาจจะเป็นบวกยอดออเดอร์ของเราจะเป็นบวกยอด
อุ้ยตื่นเต้นหน่อยจะกี่บ้านเนี่ย
หนูจะไม่เอาตะกร้าลงเพื่อ offer พี่สายนะคะก็คือในระหว่างที่เราบวกยอดเนี่ยยอดที่ทั้งที่เหลือทั้งหมดหลังจากนี้ก็เป็นของพี่สายได้หมดเลย
ขอบคุณค่ะ
มา เริ่มนะคะพี่กันยอดออเดอร์นะ 8,500 ออเดอร์
คิดว่าจะหมดไหม
หนูขอพี่อ้ำไว้30 ล้านที่คุยกับพี่อ้ำไว้บอกพี่อ้ำวันนี้หนูขอแบบ30
3,000 ออเดอร์ ตัวสับพังค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยว
รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำตอนนี้คอมเมนต์รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำใช่ครับผมก็รักครับ
4,000 ออเดอร์ค่ะ
รอลุ้นยอดนะครับว่าจะทำยอดไปเท่าไหร่นะครับมาดามฟิน
5,000
ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
เอาใหม่ได้ไหมคะพี่อย่าเพิ่งเลื่อนตะกร้าออกนะคะ
เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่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 9,000 ออเดอร์
9,000 ออเดอร์ค่ะ
4,000 ออเดอร์
4,000 ออเดอร์ค่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
บุ๋มก็จะได้มีตังค์ไปซื้ออาหารมา
ใช่ ไม่หัวอกเดียวกันนั่งคุยกันเรื่องหมา นั่งคุยกันเรื่องหมาสามคน
ออเดอร์
โอ้สาธุ
เอามาจากวัด
ดีมากครับ
ที่คุยกัน
700 ออเดอร์
สามคน
700 ออเดอร์
ผมขอข้าวแกงด้วยนะ
2,000 ออเดอร์
ไปหามาแถวข้างทางมาเลี้ยงดีกว่า ผมรู้สึกว่า
300 ออเดอร์
300 ออเดอร์จ้ะ
ให้อาหารแต่ว่าผมมีอาหารหมาไว้หลังรถตลอดเวลาที่
5,000 ออเดอร์
5,000 ออเดอร์จ้ะ
7,000 ออเดอร์
7,000 ออเดอร์จ้ะ
คนลุกคนลุกคนลุกคนพอง
พี่มดโทรมาก่อนที่จะไลฟ์
เมื่อกี้กี่พันออเดอร์นะ
7,000ค่ะ
วันนี้ขอให้แบบให้อ้ำสร้างประวัติศาสตร์
จริงๆครับ
ใช่
สร้างทั้งยอดและคนทั้งยอดขายแล้วก็ยอดคนดูเลยครับ
ไม่คิดเลยอ่ะ
ทะลุทะลวง
ตอนนี้เรากำลังคิดยอดสดๆกันอยู่นะจ๊ะทุกคน
เมื่อกี้กี่ออเดอร์กัน
7,000จ้ะ
7,000 มาจากอะไรนะก่อนหน้า 7,000 มีอะไร
5,000จ้ะ
โอ้โหมันไปไวจนแบบ โอเค
ตอนนี้ยอดมันไหลเรื่อยๆเองรีบ
7,000มาจาก ชิบหายแล้วโอเค
พี่อ้ำบอกว่าออกที่เสร็จแล้วโทรมา
8,000 ออเดอร์จ้ะ
นอนรอได้ไหม
เมื่อยไหมครับ
7,000 ออเดอร์
7,000 ออเดอร์จ้ะ
มา
50,000 ออเดอร์
50,000 ออเดอร์จ้ะ
50,000แล้วพี่ชาย
แล้วก็ 10,000 ออเดอร์ค่ะ
60,000แล้ว
ออเดอร์จ้ะ
เดี๋ยวเอาอ่ะค่ะ
แค่นี้นะคะ กด
60,000แล้ว
เท่ากับ
กดเท่ากับก่อนแล้วแจ้งพร้อมกันค่ะอย่าเพิ่งให้แม่เห็น
โอ้โห
ว่าค่ะ
ได้ทั้งหมดนะคะ
ได้ทั้งหมดคือ
108,000 ออเดอร์
จำนวนเงิน
จำนวนเงิน60 ล้านบาท
60 ล้านบาทค่ะ60 ล้านบาทกับมาดามฟินค่ะ60 ล้านบาทค่ะสุดยอดค่ะ
ขออนุญาตนะคะพี่ชาย
พี่สาย
ค่าคอม
ค่าคอมค่าคอมเจนนี่ค่ะค่าคอมเจนนี่
ค่าคอมเจนนี่108,000นะคะ
การข่าวร้ายครับ
ตอนนี้มันไหลไป120,000แล้วแต่หนูคิดเท่าเดิม
นะคะ
คูณ50,000ไม่ลดนะคะพี่อ้ำ พวกเราได้ค่าคอมทั้งหมด5,400,000 บาท
แล้วก็ยอดนี้นะเราจะเอาไปซื้อรถ ambulance
3 คัน
3 คัน
เย้
พวกเราสอง
เย้โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะหมดบริษัทค่ะมาดามฟินหมดบริษัทค่ะ อ่ะค่ะคิดสรุปยอดค่ะ
10 นาทีเนาะ
10 นาทีจ้ะ
มาดามฟินกับพี่อั้มพัชราภานะคะ10 นาที 108,000 ออเดอร์60 ล้านบาท
ยอด
ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่พี่อ้ำจะขายมาดูว่าคืนนี้จะไปสุดที่ตรงไหนนะคะพี่เอสุภชัยมารอแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ว้าว
ตายตายตาย
แม่หน่อยแอดหมดบริษัทยังคะแม่
เตรียมตัวเรียกว่าอ้ำ100 ล้านได้เลย
ครับแม่เอ หมดบริษัทนะลูกของหมดบริษัทนะ ฉีดเลยค่ะแม่มา
อันนี้ฉีดเพื่อครัวบ้านเองก่อนนะบูมนะ
ฮัลโหลได้เลยค่ะแม่ แม่มีมาให้ปักตะกร้าไหมครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บไว้
เก็บครับ